สวัสดีค่ะ นี่เราช่องอลิเบสอากาทีวีนะคะวันนี้มีข่าวร้ายกับข่าวดีมาค่ะข่าวดีก็คือเราจะเล่นเอ่อ My My นะ My New Supermarket ข่าวร้ายก็คือที่การ์ดอะเข้าเฝือกค่ะทุกคนก็จะไม่ได้หายของออกัสไปช่วงหนึ่งเดือน ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แต่ว่าเราเริ่มเล่นกัน คือหนูก็เสียใจเหมือนกันนะ ออกัสจะไม่ได้ถ่ายหนึ่งเดือนเลย อันนี้เรื่องสำคัญคน ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็บอกว่า บอกว่าจะให้หนูทำคลิปอะไรเพราะหนูทำได้แค่ตัวคนเดียวแหละ ไม่สามารถทำได้แล้วที่จะ มีแค่ เป็นภาระหนู แต่ว่าเศร้าเหมือนกันนะคะ เขาอัปเดตใหม่มาแล้วค่ะ เศร้าจัง โอเคมาถึงแล้วนะคะ มันเป็นวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเมื่อคืนเอากันนะคะ เขาไปคลานลงจากเตียงใช่ปะแล้วหลังจากนั้นอ่ะ มือเขาสน อันนี้ อย่าให้เลงกันให้มากนะคะทุกคน ไม่จะเป็นเหมือนออกัส ที่เลงให้มากจริง โอเคมา ตอนนี้เราได้ทาปูนไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งคันนี้ อ๋อ เราสามารถเปิดและปิดร้านได้ด้วย นี่เราแอบมาลบตัวนี้ออก นี่ไง เย้ เราจะใช้เป็นพื้นสีเหลืองนะคะ พอดีเมื่อวาน ก่อนที่หนูปิดคลิปไปแล้วใช่ไหมคะ ที่มันเหลือ พวกป๊อกอะ นี่ แล้วก็มาวางเชลฟ์ใหม่ เชลฟ์หนูซื้อเป็นชีมานะคะคุณ โอเค เหลือ อีกเท่าไหร่ ห้าป๊อก ห้าป๊อกดีแตงโม ทเวฟ ทเวฟ บานไปแล้ว ปะโถเอ้ย เราวางชั้นแบบว่าขั้นใต้แตงโมไปแล้วนะคะทุกคน นั้นน่าจะเป็นน้ำดื่มแหละ น้ำดื่มน่าจะจริงอะ น้ำดื่ม เออ น้ำดื่มน่าจะมีนะ ดูซิว่ามีตรงไหนมัน ลองดูด้านล่างสิ เอาเติมไปละ หัวเติมไปทุกอันแล้วอ่ะทุกคน ซื้อซื้อมาเสียดายบอกอย่างเดียว เซ็งจัง ขนมปังล่ะเวบ นี่แน่ เจอมาสิป๊อก เธอค่ะเราเพิ่งลบขนมปังไปเมื่อกี้ ไม่ได้นะคะคนอันนี้ไม่ได้ ทุกคนทำไงเนี่ย นี่คือตอนนี้มันหมดแล้วอ่ะ นี่อะไร น่องไก่ นี่ไงน่องไก่วางได้ ชุบ นี่แน่จบเรื่อง โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้ซื้ออะไรมาคืนเนี่ย ขนมปังใช่เราซื้อมาคืน ว้าว เราซื้อขนมปังมาคืน แต่มันหน่อยนะ เมื่อกี้เราไป โอเคชีสนะคะ เราจะวางเป็นโซนๆอย่างนี้ได้เป้า ไม่น่าได้นะคะ ทีนี้เราเราร้านของเรานะคะก็เริ่มแคบแล้วด้วย เดี๋ยวคิดว่าจะลบต้นไม้แถวๆนี้ออกก่อน เฮ้ย อืม ชุบ นี่คนคุณหนูมากิน ต่อไปเราจะไปดูอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เฮ้ยจุ๋ม ชิน เคาน์เตอร์คนที่เราสั่งมาเขาไม่ยอมมานะคะ ไม่รู้ทำไม Virgin you not empty ทำไมอ่ะ นี่ไง มันยังสิบเอ็ดนาที ใช่อะไรอ่ะ โอเค คนไม่มีอะไรจะทำเลย ไม่มีอะไรจะทำมากมากเลย โคมไฟแถวนี้เหรอ หนูว่าจะไปซื้อโคมไฟสักหน่อย คิว แหวนอีกแหวนค่ะ แหวนเดี๋ยวเดี๋ยว อาเจอ ปึ๊บ ต้องมาเติมว่าเข็นทุกวันเลยอ่ะ นี่อันนี้เป็นข่าวร้ายข่าวดี โอเค อันนี้คือข่าวร้ายสำหรับหนูก็คือต้องมานั่งเติมรถเข็น ใส่ดีกว่า คิดว่าจะเอิ่มอะไรเดียว มีตังค์ตั้งสี่ร้อย แหวน เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนนั้นนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นดูชั้นล่างซิว่ามีอะไรมั่ง เห็นที่นี่เหาะจุง เราซื้อได้หมดแล้วนะคะทุกคนเราจะรอปลดล็อก เราเลยสั่งเลยไม่ตั้งปกนะคะปลดล็อก อืม เฮ้ยอยากได้อะทุกคน อืม ทำไม วี ไอ พี เขาย้ายออกมาข้างล่างแล้วเหรอ งั้นแปลว่า เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า มาเลยล่ะ ฟิว เงี้ยวโอ้โหต้องบูดเครื่องใหม่แล้วเหรอ คือเขาย้ายใหม่นะคะไม่ใช่มีอะไรเลยอะ ได้สาระ แต่คืนนี้หนู เป็นคืนที่หนูเคยซื้อแล้วนะคะ ฟิว หยุดแล้ว นี่ นี่คนว่าไฟแบบไหนเดีย ไฟห้อยอย่างเงี้ยหนึ่งพัน ไม่เอาอะห้าร้อย แพงไปอะมีอะไรถูกๆไหมเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ นี่ราคามันเท่าไหร่ห้าร้อยเนาะ แพงจัง นี่หนึ่งพันอ่ะช่วยไม่ได้อะ ซื้อแบบว่าหนึ่งพันไปก่อนนะคะทุกคน เซ็งจุง ตุ๊บ เดี๋ยวจะซื้อมาสองอัน โอเค สูงขึ้นไม่ได้ ทุกคนได้ซื้อได้แค่หนึ่งอัน มันไม่มีอะไรเลยอะ โอเคถือว่าในครั้งนี้นะคะ สามคนนี้ก็ไม่สามารถมาได้นะคะงั้นเราก็ขอจบคลิปแล้วนี้นะคะ อุ้ย ประตูหนูปิดลมแรงนะคะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย